สวัสดีครับ นี่คือรายการภาษาใต้ฉบับชาวบ้านครับ วันนี้ผมขอนำเอาคำภาษาถิ่นใต้ที่น่าสนใจเมื่อวานนี้มาเรียนเสนอเพิ่มเติมเพื่อความสมบูรณ์ของคำ นั่นก็คือคำว่า บวช บวชเขียนอย่างนี้ครับบอใบไม้สระอัวชอช้างสะกดอ่านว่าบวช บวชแต่ชาวปากใต้จะออกเสียงคำนี้ว่าบวช บวชคำว่า บวชก็หมายถึงถือเพศเป็นภิกษุหรือสามเณรนะครับ แต่ทีนี้มันมีคำขยายเพิ่มเติมคือคำผสมเพิ่มเติมก็คือคำว่า บวช ตาเจ้า บวชตาเจ้า คำว่าบวชตาเจ้าก็คือชายที่สูงอายุ แล้วมาบวชตอนที่มีอายุมากแล้วอันนั้นเขาเรียกว่าบวชตาเจ้า บวชตาเจ้าหรือถ้าจะแปลเป็นภาษากลางก็คือ บวชเป็นหลวงตานั่นเอง บวช เป็นหลวงตา เรียกว่าบวชตาเจ้าครับ บวชต่อไปก็คือ บวชคลุม บวชคลุม ครับ ก็คล้ายๆกับว่าคลุมเอา บวชง่ายๆไม่ต้องมี การจัดงานใหญ่โตเอิกกระเริกครับ เรียกว่าบวชคลุมก็คือบวชกันเงียบๆนะเจ้าภาพไม่ประสงค์จะจัดงานให้เอิกกระเริกเป็นที่เสียเงินเสียทองก็บวชเอาเฉพาะส่วนที่เป็นการบวชเป็นจะเป็นบรรพชาหรืออุปสมบทก็ตามแต่ก็ไม่ได้จัดงานเขาเรียกว่าบวชคลุมคือบวชเงียบๆโดยที่ไม่ได้จัดงานเป็นที่เอิกกระเริกครับ บวชต่อไปก็คือ บวชนาไฟ บวชนาไฟ อันนี้ก็คือเมื่อ บรรพบุรุษเสียชีวิต ญาติโยมก็จะให้ลูกหลานเนี่ยมา บวชนาไฟ หรือบวชนาซบ บวชนาไฟหรือว่าบวชนาซบก็เป็นที่รู้กันว่าบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณของผู้วายชน อาจจะบวช3 วัน 7 วันหรือเดือนหนึ่งก็ตามที แต่นั่นเป็นการบวชนาไฟหรือบวชนาซบ ครับ ทีนี้ คำว่า บวชนาไฟ บวชนาไฟ มีความหมายอีกความหมายหนึ่งถ้าเป็นสำนวนเนี่ยเขาหมายถึงการโกนขนในที่ลับของผู้ที่จะเป็นมารดาก่อนคลอด เขาเรียกว่า บวชนาไฟเช่นกันครับเป็นสำนวนนะครับหมายถึงการโกนขนในที่ลับของคนที่จะเป็นมารดาก่อนคลอด ครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งก็มีตัวนี้ครับ บวชแก่บน บวชแก่บนครับก็อันนี้ก็ชัดเจนนะครับบวช หลังจากที่ได้บนบานอะไรไว้ ขออะไรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ได้สำเร็จตามประสงค์แล้ว คนที่บนบานไว้ก็ มาบวชแก่บน บวชแก่บนหรือบางถิ่นก็อาจจะเรียกว่าบวชแก่มเลย บวชแกมเลยก็คือบวชตามที่สัญญากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะครับเป็นการติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ ครับถ้าหากว่าท่านชอบใจจะกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ก็จะเป็นพระคุณครับ